ทุกคนสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ไอกำลังจะไปทำงานนะคะ พี่ขุนขับรถไปส่ง อยากจะบอกทุกคนว่าหิมะตก ไอเห็น บางพื้นที่ในสวีเดนนะคะ ที่เขาอยู่แบบภาคกลางภาคเหนืออะไรเงี้ย คือเขาลงภาพเป็นแบบหิมะตก หนาเต็มเลยนะคะ แต่ทางไออยู่ แต่ทางไอเนี่ยคือ ภาคใต้ตอนบนเนาะ มันก็จะมีความแบบความชื้นความฝนตกลงมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ก็หิมะ หิมะตกนะคะ เป็นเป็นหิมะที่แบบมีความชื้นนะทุกคนเขาเรียกหิมะฝน <laughs> เออไอก็เลยแบบแต่งตัวไม่ถูกเลยว่าจะใส่เสื้อแจ็คเก็ตอะไร เพราะว่าไออะเอาแจ็คเก็ตสำหรับหน้าหน้า winter เนี่ยเข้าไปที่ตู้แล้วนะคะ จัดเก็บเข้าตู้เรียบร้อย แล้วไอก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตที่สำหรับช่วงฤดูใบไม้ผลิอะไรเงี้ยทุกคน แต่วันนี้ต้องเอาแจ็คเก็ตที่หนาๆหน่อยมาใส่นะคะ อ่ะพี่ขุน คือไอเองที่ยังไม่ได้ <laughs> ใส่ belt สวัสดีพี่ขุน
สวัสดีครับ
<laughs> พี่ขุนไปส่งไอแล้วก็เดี๋ยวจะเลยเข้าไปที่ออฟฟิศนะคะ ไอเข้างานไอจะเริ่มงานเที่ยงนะคะ ตอนนี้อ๋อสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงสี่สิบนะคะ ก็ไปทันค่ะแป๊บเดียวห้านาทีถึงที่ทำงาน ตรงนี้เป็น immigration นะคะ ตอนนี้ก็รับคนจากยูเครนเข้ามานะคะ เขาก็จะมีเต็นท์นะคะ เต็นท์สีขาวๆเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ เต็นท์ตัวนั้นน่ะเขาเอาไว้สำหรับเป็นที่รายงานตัวค่ะ รายงานตัวแล้วก็ตรวจโควิดด้วยนะคะ ก่อนที่จะจัดแจงให้ เขาไปอยู่ตรงจุดไหนจุดไหนนะคะ อันนี้เป็นศูนย์รับนะคะ แต่ว่าคือคนที่อพยพเข้ามา ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะอาศัยอยู่ที่นี่ได้ทุกคนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะรองรับไม่พอนะคะ เขาก็อาจจะมีการแบบ register ที่นี่แล้วก็ส่งไป ตามพื้นที่ที่มีอพาร์ตเมนต์ให้เขาอยู่นะคะ แล้วตอนนี้คนสวีเดนก็หน่วยงานที่เป็น private นะคะ เขาก็เข้ามาซื้อของที่เกียร์ แล้วก็เขาก็บอกเราว่าเออจะเอาไปบริจาคนะคะ ให้คนยูเครนที่ย้ายเข้ามา เพราะว่า ทุกคนที่อพยพเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาในเอ่อเงื่อนไขที่ต่างกันก็คือแน่นอนล่ะคือเขาลี้ภัยเข้ามาแต่บางคนเนี่ยคือมีเงิน มีเงินนะคะเขาก็สามารถที่จะมาจับจ่ายใช้สอยได้ด้วยตัวเองนะคะ มีบัตรธนาคารบัตรเครดิตมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนลี้ภัยเข้ามาเนี่ยคือมาจากจุดที่โดนถล่มจริงๆนะคะ คือเขาไม่มีอะไรมาเลยอะทุกคนเขาก็ต้องเอ่อได้รับการบริจาคการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ เรื่องเอ่อ การเอ่อ ที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ในครัวเรือนเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ โอเค วันนี้ไอก็ทำคลิปสั้นๆนะคะ ส่งข่าวช่วงนี้อาทิตย์นี้ไอทำงานยาวนะคะ ไปจนถึงวันศุกร์นั่นแหละทุกคนจ๋า ก็ให้ดูหิมะฝนไปด้วยกันนะคะ จนถึง บริษัทเลย วงเวียนนะคะ ใช้วงเวียนเป็นการแก้ไขการจราจร ใครเข้าวงเวียนก่อน คนนั้นมีสิทธิ์ไปก่อนนะคะ เมื่อกี้เราเจอไปแล้วหนึ่งวงเวียนใช่ไหมคะ อากาศแบบนี้เป็นอากาศที่อีเกียขายของดีนะคะทุกคน <laughs> พูดถึงเมื่อวานก็ขายดีนะ คนซื้อเฟอร์นิเจอร์เยอะมากเลย เมื่อวานไอ้ยืนแคชเชียร์ที่จ่ายเงินสดได้เนาะ แต่ก็ทุกคนก็สามารถเข้ามาจ่ายกับแคชเชียร์ไอได้ ไม่ว่าจะใช้บัตรหรือใช้อะไรก็ตามแต่นะคะ ใช้เครดิตอะไรก็เดินเข้ามา แต่จะรับเงินสดด้วย ตอนนี้แคชเชียร์ในอีเกียสาขาที่ไอทำงานอยู่มีมีแค่หนึ่งแคชเชียร์เท่านั้นที่รับเงินสดนะคะ ทั่วห้างเลยมีแค่หนึ่งแคชเชียร์ <laughs> ที่เหลือคือต้องจ่ายบัตรทั้งหมดเลยนะคะ จะบอกว่าเมื่อวานมีคนคนหนึ่งนะคะ ซื้อของประมาณ จ่ายไปประมาณ สองหมื่นแปดพัน โครนนะคะ หนึ่งบิลนะคะ แล้วเขาก็แบบมีของทั้งหมดสามคันรถ แล้วเขาก็จัดของแบบไม่เป็นระเบียบอะทุกคน บาร์โค้ดสลับหน้าสลับหลัง โอ้โห ไอ้นี่ปวดแขนไปหมดเลยอะ คือต้องหา ต้องต้องสแกนให้หมดไง ต้องค้นหาด้วยมีอะไรซุกซ่อนอยู่แบบ โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะซ่อนนั่นแหละ แต่เขาแบบไม่ได้คิดไงตอนที่เขาเอาของเดินไปหาของใน store แล้วก็เอาวางไว้บนรถอะคือเขาไม่ได้คิดถึงตอนที่เขาจะจ่ายเงินไงว่ามันยาก ถ้าเกิดไม่ได้เรียงของให้เป็นระเบียบอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน อ่าถึงแล้ว
Septic.
ถึงแล้วทุกคน พี่ขุน du ska åka direkt till kontoret
ครับ
ทำไมยิ้มหวานจังยิ้มแบบ ยิ้มค้างไว้เลยแบบว่าเหมือนกับ fake อะ fake smile <laughs>
No, no. No, no, no.
โอเค
Hej då.
Det är fint. Tack så mycket.
You're welcome.
Good luck.
You too.
Thank you.
Bye bye.
I love you.
You too.
You too. I love you.
I love you too.
Yeah, you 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 always say I love you more.
Ja.
<laughs> Bye, darling.
Hej då.
ไม่ดู Puss ไม่ให้ดูตอน puss กัน โอ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ <laughs> ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องลงรถแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ